สำนักงานเลขานุการคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอพบพระ ตั้งอยู่ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอพบพระ มีสมาชิกจำนวน สี่ คน โดยมีนางสาวจันทิวาศรีเอี่ยม พัฒนาการอำเภอพบพระ เป็นหัวหน้าสำนักงาน และคณะอนุกรรมการประกอบไปด้วยทั้งหมด สิบเอ็ด ท่าน ซึ่งมีนายธันปวัฒน์ ภูริวัฒนเมธา นายอำเภอพบพระ เป็นประธาน ผลการดำเนินงาน หนึ่ง ด้านการบริหารจัดการ สำนักงานมีฐานข้อมูลครบถ้วนเป็นปัจจุบัน ทั้งระบบออนไลน์และระบบออฟไลน์ มีการจัดเก็บเอกสารกองทุนทั้งในรูปแบบเอกสารและแบบอิเล็กทรอนิกส์ มีการบริการข้อมูลข่าวสารแก่ประชาชนหลายช่องทาง อาทิเช่น ทางกลุ่มไลน์ ทาง Facebook ทาง Facebook Fanpage และทางเว็บไซต์เป็นต้น สำนักงานวางแผนจัดทำและดำเนินการตามแผนปฏิบัติงานและแผนการใช้จ่ายงบประมาณกองทุน มีแผนการลงพื้นที่ติดตามกลุ่มที่เสนอโครงการ เพื่อขอรับเงินสนับสนุนจากกองทุนทั้งประเภทเงินทุนอุดหนุนและเงินทุนหมุนเวียน มีแผนการลงพื้นที่ติดตามหนี้ค้างชำระกลุ่มสมาชิกกองทุน สำนักงานจัดสถานที่เป็นสัดส่วน จัดเรียงเอกสารแยกหมวดหมู่ และทำความสะอาดสำนักงานทุกวันทำการตามหลัก ห้าส มีป้ายแสดงอาคารของสำนักงานอย่างชัดเจน และมีห้องประชุมที่สามารถรองรับผู้เข้าร่วมประชุมได้เป็นจำนวนมาก ประกอบกับมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกในการจัดประชุมอย่างครบครัน สอง ด้านการเบิกจ่ายงบประมาณกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานได้รับการจัดสรรงบประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม บาท ณ ปัจจุบันมีการเบิกจ่ายทั้งหมด หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปดจุดห้าศูนย์ สาม ด้านการบริหารจัดการหนี้ สำนักงานลงพื้นที่ร่วมกับคณะอนุกรรมการ คณะทำงาน และอาสาสมัครสตรี ให้คำแนะนำแก่กลุ่มสมาชิกสตรีในการชำระหนี้ ซึ่งณวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อำเภอพบพระมีร้อยละหนี้เกินกำหนดชำระ คิดเป็นร้อยละ สามจุดเก้าสี่ สี่ ด้านการรับสมัครสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประเภทบุคคลธรรมดาจากข้อมูลณวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อำเภอพบพระมีสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยสี่สิบหก คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบแปดจุดศูนย์หก ประเภทองค์กร อำเภอพบพระมีจำนวนองค์กรสตรีทั้งหมด จำนวน หกสิบเอ็ด องค์กร ซึ่งเป็นสมาชิกประเภทองค์กรทั้งหมดแล้ว คิดเป็นร้อยละร้อยห้า ด้านการประชาสัมพันธ์การดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี สำนักงานเลขามีการประชาสัมพันธ์สม่ำเสมอเป็นประจำทุกสัปดาห์ทั้งทางออกบูธประชาสัมพันธ์และสื่อออนไลน์ เช่น ทางไลน์กลุ่มกองทัพพชตาก กลุ่มสตรีอำเภอพบพระ และกลุ่มไลน์อื่นๆที่เกี่ยวข้อง สำนักงานมีการจัดทำสื่อในรูปแบบต่างๆ เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี หลายประเภท อาทิเช่น อินโฟกราฟิก และคลิปวิดีโอ ผ่านกลุ่มองค์กรภาคีเครือข่ายส่วนราชการต่างๆ ได้แก่ กลุ่มหัวหน้าส่วนราชการ กลุ่มสตรีอำเภอพบพระ กลุ่มผู้นำอาชอพบพระ กลุ่มกองทัพพชตาก เป็นต้น สำนักงานมีการจัดทำวิดีทัศน์ ความสำเร็จกลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเผยแพร่ผ่านช่องทางออนไลน์มากกว่า ห้า กลุ่ม อาทิเช่น กลุ่มต่อยอดการตัดเย็บเสื้อผ้าม้ง กลุ่มกาแฟและเบเกอรี่ กลุ่มทอผ้าใยกัญชง กลุ่มปักลายผ้ากัญชง และกลุ่มเกษตรพอเพียงเชิงท่องเที่ยวแบบผสมผสาน เป็นต้น สำนักงานออกบูธเคลื่อนที่เพื่อประชาสัมพันธ์การดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี พร้อมนำสินค้าผลิตภัณฑ์สมาชิกไปจัดแสดงและจำหน่ายเป็นประจำ ในงานเกษตรอำเภอพบพระ งานอะโวคาโด งานตลาดนัดสองแผ่นดิน งานตลาดนัดคนไทยยิ้มได้ และงานอื่นๆ หก ด้านเทคนิคนวัตกรรม ในการบริหารจัดการกองทุน สำนักงานใช้เทคนิคการบริหารจัดการด้วยวิธีการบูรณาการงานพัฒนาชุมชน โดยให้สตรีมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาชุมชน เน้นสิ่งสำคัญ สาม สิ่ง ได้แก่ การบริหารจัดการคน สำนักงานจะคอยอำนวยความสะดวกในทุกๆด้านที่สามารถทำได้ เพื่อลดค่าใช้จ่ายและเวลา การบริหารงาน สำนักงานมีการประชุมวางแผนการดำเนินงานที่ชัดเจนทุกระดับ และยึดมติที่ประชุมเป็นสำคัญ การบริหารงบประมาณ สำนักงานมีการชี้แจงงบประมาณที่เกี่ยวข้องในการดำเนินงานในทุกๆการประชุม เทคนิคการบริหารจัดการหนี้สามมาตรการดังนี้ หนึ่ง มาตรการป้องกัน โดยตรวจสอบโครงการที่ขอรับการสนับสนุนงบทุนหมุนเวียน ด้วยหลักสามท หนึ่ง ททักษะอาชีพว่ามีทักษะอาชีพหรือไม่ สอง ทัศนคติว่าสามารถมีแนวคิดในการบริหารจัดการโครงการให้ประสบความสำเร็จหรือไม่ สาม ททรัพยากรว่ามีต้นทุนเดิมที่พร้อมที่จะช่วยให้โครงการประสบความสำเร็จหรือไม่ สำนักงานได้จัดทำระบบ ไลน์ โอ เอ ซึ่งเป็นระบบแจ้งเตือนการชำระหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอัตโนมัติ ก่อนถึงกำหนดชำระ ห้า วัน โดยจะแจ้งเตือนทุกวัน สอง มาตรการแก้ไข สำนักงานใช้เครือข่ายสตรีช่วยในการแก้ไขปัญหา เนื่องด้วยอำเภอพบพระมีคนไทยหลากหลายเชื้อชาติ ฐานข้อมูลแน่น ด้วยโปรแกรมออฟไลน์กึ่งอัตโนมัติ ที่สามารถตรวจสอบและคำนวณยอดหนี้ได้แบบเรียลไทม์ตลอดเวลา แม้จะอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต สำนักงานมีการจัดระดับลูกหนี้สามสีได้แก่ เขียว เหลือง และแดง เพื่อจัดระดับความเร่งด่วนในการติดตามหนี้ สำนักงานจัดทำฐานข้อมูล Blacklist โดยจำกัดการเข้าถึงแหล่งทุน เป็นระยะเวลา สอง ปีสำหรับลูกหนี้ค้างชำระ สาม มาตรการส่งเสริม สำนักงานส่งเสริมอาชีพและพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้แก่สตรี ผ่านงบประมาณกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี โดยเป็นไปตามความต้องการของสตรี ตามแผนการพัฒนาศักยภาพองค์กรสตรี และตามแผนพัฒนาตำบลเป็นสำคัญ สำนักงานสนับสนุนช่องทางการตลาดในการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าทั้งในและนอกพื้นที่อำเภอพบพระ อีกทั้งสนับสนุนสถานที่ และวัสดุอุปกรณ์ แก่สมาชิกสตรีในการจำหน่ายสินค้า ส่งเสริมการขายสินค้าทางออนไลน์หลายช่องทาง จากภาพรวมการดำเนินงานของสำนักงานที่ผ่านมา สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจ ความเป็นระบบ และความใส่ใจในรายละเอียดทุกขั้นตอนของการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นการบริหารจัดการภายในสำนักงาน การเบิกจ่ายงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพ การติดตามและบริหารหนี้อย่างมีระบบ รวมถึงการส่งเสริมบทบาทแก่สตรี ทั้งหมดนี้จึงเป็นอีกก้าวสำคัญ ที่สะท้อนความตั้งใจในการทำงาน ที่จะพัฒนาสตรีและชุมชนอย่างยั่งยืนต่อไป